อืม บ่แม่นไล่ใหม่ไล่หมู <laughs> มันเป็น
เป็นการพ่นสีย้อมไม้เพื่อรักษาเนื้อไม้ และก็ป้องกัน พวก รา ในกรณีที่ถูกน้ำสาดฝนสาดเข้ามาแล้วก็ป้องกันพวก มอด ไม้ด้านล่างนี่เป็นไม้บักม่วงป่า อายุ บ่ต่ำกว่าห้าสิบปีส่วนข้างบนนี่เป็นอันนี้เป็นไม้ลาม ปกติสมัยก่อนเนี่ยไม้พวกนี้สิบ่มีคนใส่กันอ่ะ มีไม้ตามหัวให้ไปหน้าตัดเฮ็ดฟืนก็บ่ได้ ตัดทิ่มซื่อๆนี่แหละ แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ความต้องการใส่ไม้มันหลายไม้หยังก็ใส่ได้หมดเดี๋ยวนี้ ขอให้มันเขาว่าเป็นไม้ใส่ได้หมดเลย สีย้อมไม้ที่ใส่นี่เป็นของเบเยอร์อันนี้เป็นทินเนอร์ทินเนอร์ก็ต้องใส่ทินเนอร์เบอร์นี้ ส่วนสีที่ใส่เบอร์นี้ ก่อนที่ขัดอ่าก่อนก่อนที่สีลงสีเราเนี่ยมันจะต้องขัด มันต้องขัดให้ละเอียดก่อนเด้บ่แม่นว่าอยู่ๆนี่เอากบใส่ซื่อๆแล้วก็มาลงลงเลยบ่ได้เด้กบใส่ ลงเลยบ่ได้ ต้องขัดให้มันละเอียดซะก่อน ให้มันเนียนตีนน่ะย่างเราบ่ต้องเอามือลูบพวกนี้ย่างเราตีนลูบลองเบิ่งคันตีนลูบแล้วมันละเอียดแล้วแสดงว่าใช้ได้อะ ลูกข้างบนนี่เย็นนะ ลมเอื้อยๆเย็น แล้วก็ขึ้นมาเบิ่งแล้ว สบายตาว่าซั่นต่อไปเว้าซื่อซะเข้ามาแล้วคือมันสบายตามัน มันงามอ่ะ งามแล้วมันเป็นธรรมชาติบ้านไม้มันเป็นธรรมชาติบ้านไม้จริงๆเขาบ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดให้มันอับเฮ็ดให้มันโล่งๆมาแล้วมันเป็น มันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์ แล้วยิ่งได้ขึ้นบันไดที่บันไดด้วยไม้ประดู่บัดนี้โอ้ยพอเลยสุดยอดเลย อืม เหมาะสำหรับถ้าสิมาศึกษาเบิ่งงานแต่ว่าอย่าพาลูกพาเมียมา บ่ม่วน พากิ๊กมานี่ม่วนคักพอเลย พากิ๊กมา บรรยากาศเสียงนกหลังจาก ฝนตก ไปมื้อเช้านี่ ปอกแป๊กใบไผ่ก็กำลัง แตกใบอ่อนโอ้ยงามคักพอเอ้ยมีแต่มีแต่ความงามเขียวขจีแล้วธรรมชาติต่อไปนี่
โอ้ยไม่ไม่ ไม่ของนาย
อนาคตคันเป็นไปได้ก็ว่าที่เฮ็ด น้ำตกอยู่หม้องนี้แล้วถามสร้างแล้วทางเราโอ้ยภาษาว่าซั่น เนี่ย สิเฮ็ดน้ำตกหม้องนี้ อืมเฮ็ดนะ เออ เออ <laughs> ต้นยางนาก็กำลังงามโอ้มีแต่แนวงามๆยกอีกติ ยกไว้มอๆนี่ได้บ่นี่ หนักพอเอ้ยไม่กะตัว
โอ้ยเอาขึ้นยังไงเนาะ
อืม บ่เขาบ่ได้เฉลยง่ายๆว่าเอาขึ้นจังได
โอ้โห
รู้แต่ว่ามันหนักแล้วกันนะ เป็นได
นักแหละครับคำเดียวเลย
เมี่ยงมันเลย ขนาดแห้งแล้วนะแห้งได้สามปีแล้วนะเนี่ย
แม่ไปยุ่ง
รู้ว่าล่ะว่าไม่หยังอ่ะ
ครับน้องแท้แล้วครับ